ควงกันไปไต้หวัน โป๊ปเผยว่าเรื่องมีตติ้งที่ไต้หวันกับเบลล่าฟันค่าตัว ห้าสิบ ล้าน คือไม่จริงหรอก มันก็เหมือนไปโชว์ตัวต่างประเทศ จริงๆก็เหมือนออกอีเวนต์แหละครับ แต่แค่ว่าอาจจะสูงกว่าประเทศไทยนิดนึง โดยเราจะเดินทางไปประมาณเดือนหน้า แต่เขาว่าเขายังไม่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เท่าที่รู้มาก็น่าจะได้ไป เป็นครั้งแรกที่ได้ออกไปต่างประเทศ ก็ดีใจนะครับ ตื่นเต้นดี จะได้ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ โดยมีกำหนดว่าจะไปสองวัน จะไปพบกับแฟนคลับที่นั่นหนึ่งวัน แล้วก็มีการโชว์นิดหน่อย แล้วก็จะมีการจับมือกัน แต่เรื่องนี้รายละเอียดของโชว์ตอนนี้ยังไม่รู้ เพราะเท่าที่รู้มาก็ประมาณนี้ ถามว่าเตรียมตัวยังไง ตอนนี้แทบจะไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย แต่เตรียมใจไปเจอเท่านั้น แต่อาจจะขอเตรียมเรื่องภาษานิดนึง เพื่อให้เขารู้สึกดีนิดนึง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เตรียม โดยปกติเวลาออกงานหรือไปตามอีเวนต์ก็ยังไม่ค่อยได้เจอกับแฟนคลับชาวไต้หวัน เพราะเท่าที่เห็นก็จะมีแต่แฟนคลับชาวจีน มีประเทศอื่นอีกไหมที่เราจะไปจัดแฟนมิทติ้ง โป๊ปตอบว่าตอนนี้ที่ติดต่อมาก็มีประมาณสามประเทศ ก็มีลาว มีไต้หวัน มีจีน แล้วมีสิงคโปร์อีกที่ กระทั่งในปีนี้เบลล่าราณีได้ปรับลดสถานะความสัมพันธ์กับหนุ่มเวียร์ เหลือเพียงพี่น้องที่ห่วงใยกัน กลับมาใช้สถานะโสดในรอบเก้าปีอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ทางด้านแฟนคลับโป๊ปเบลล่าก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว ได้ติดแฮชแท็กคู่ เพื่อร่วมส่งกำลังใจให้นางเอกสาวกันเป็นจำนวนมาก จนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียวค่ะ แต่ทั้งนี้ในด้านความสัมพันธ์ของโป๊ปเบลล่านั้น เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเบลล่าว่าเป็นพี่น้องที่ร่วมงานกันดีมาก เรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ล่าสุดโลกโซเชียลได้มีการแชร์คลิปของพี่โป๊ป เมื่อครั้งที่ถูกนักข่าวจ่อไมค์ถามว่า ถ้าเบลล่าไม่มีแฟน จะมีโอกาสจีบไหม ซึ่งเจ้าตัวก็ตอบชัดเจนว่า กับเบนนี่เป็นพี่น้องเลย เป็นพี่น้องที่สนิทกันและคุยกันได้ทุกเรื่อง ซึ่งก็มีทั้งคนที่เข้ามาคอมเมนต์เชียร์ ได้บอกว่าตอนนี้โสดแล้วจีบได้นะ ตอนนั้นคือตอบแบบให้เกียรติคนอื่น บางก็ว่าคลิปนี้นานหลายปีแล้วนะ ตอนนี้ความคิดก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้ ขณะที่บางคนก็เห็นด้วยกับพี่โป๊ปที่บอกว่ามิตรภาพจะยืนยาวมากกว่าแฟน อย่างไรก็ตาม แม้ว่าตอนนี้สาวเบลล่า จะแปะป้ายโสดตัวโตๆแล้ว แต่เจ้าตัวก็ขอโฟกัสแค่เรื่องงานและครอบครัว ไม่อย่างนั้นคงได้เห็นหนุ่มๆแห่ยื่นใบสมัครขอดามใจรัวๆอย่างแน่นอนค่ะ